เลยค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้อยู่มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ แต่นั้นเปิดไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะวันที่ 13 กันยายนค่ะ
ตอนนี้เราไม่เห็นค่ะ YouTube นะพี่ Facebook ใช่ไหมคะ สัญญาณ Facebook มาแล้วนะคะบ้านฟ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีวันนะคะวันที่ 13 กันยายนค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้าน Modesta Chiang Mai ค่ะ อยู่ตรง
ที่สัญญาณฟ้ายังไม่ขึ้น
อำเภอสันกำแพงค่ะ อยู่ใกล้สี่แยกก่อสร้างเพียง1นะคะเดินทางเข้าในเมืองสบายค่ะ ได้เส้นทางนะคะเส้นทางหลักๆก็ไป เชื่อมเส้น1317นะคะ ทางเชื่อมเส้นดอยสะเก็ดนะคะได้นะคะ สิ่งเข้าในเมืองนะคะเพียง10 นาทีนะคะเข้าในเมืองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแฟนคลับแล้วก็ ทาง แฟนคลับบ้านโมเดสต้าของเรานะคะเข้ามา เดี๋ยววันนี้นะคะตามข้อนะคะรถจะพาทุกท่านนะคะ ชมนะคะบ้านสีนอนสีน้ำของเรานะคะเป็นบ้านที่หลังใหญ่นะคะ อยู่ในพื้นที่
Facebook ไหม
ใหญ่ที่สุดนะคะ
พี่เปิด Facebook ไม่ขึ้นนะ
ก็มีทั้งพื้นที่ดิน
YouTube ของเราก็ยังไม่เห็น
แล้วก็ พื้นที่ตัวบ้านนะคะเป็นตัวบ้านที่ยาว206 ตารางเมตรนะคะ รองรับนะคะห้องนอน4ห้องนอนนะคะ4ห้องน้ำนะคะ2ที่จอดรถนะคะพื้นที่ฟังก์ชันใน ตัวบ้านนะคะก็คือโรงครัวนะคะ
มาแล้ว
มี รับแขกนะคะทานข้าว
ทักทายใหม่ได้ไหมคะพอดีสัญญาณบ้านฟ้าเพิ่งเข้ามา
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับบ้าน Modesta Chiang Mai ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะวันเสาร์ ที่ 13 กันยานะคะ เรามาเจอกันนะคะอีกหนึ่งนะคะ ครึ่งนะคะ ใหม่เรานะคะวันนี้นะคะตามหัวข้อนะคะเดี๋ยวรถจะ พาแฟนคลับของรถนะคะทุกท่าน พาชม บ้าน4ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะ
โอเคค่ะไม่
2 ที่จอดรถนะคะ
ดำได้เลย
พื้นที่2ตารางเมตรเป็นบ้านหลังใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มีนี่นะคะเรามีบ้านพร้อมโอนนะคะมีบ้านพร้อมโอนที่กับคนอยู่ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ ท้องนะคะอยู่สามารถ เข้ามาวอล์กมาก็มาเยี่ยมได้เลยนะคะบ้านตัวอย่าง ก็มีบ้านที่ สมแล้วนะคะพร้อมโอนให้ทุกท่าน ชมด้วยนะคะ มาเยี่ยมชมในส่วนของ สเปคนะคะวัสดุนะคะที่ให้นะคะ เราคัดสรร
พี่
วัสดุ ไหนบ้างนะคะ ก็คือวัสดุเป็นวัสดุพรีเมียมนะคะแบรนด์
ได้เลยครับขอบคุณครับบ้านดำมาสัญญาณกำลังมาค่ะบ้านดำเดี๋ยวจะให้เจทักทาย กันหน่อยนะคะเดี๋ยวนะคะยังไม่ขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะ นะคะสวัสดีบ้านสวัสดีบ้านสวัสดีบ้านแดงเลยค่ะบ้านแรกเลยนะคะวันนี้วันเสาร์ที่13กันยา
ใช่
นะคะ ไหนบ้านดำเปิดบ้านแดงก่อนเนาะ ฟ้าบ้านฟ้าไหนทักทายกันหน่อยได้ไหมคะ บ้านฟ้า
บ้านฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชม บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ของเรานะคะสีนอนสีน้ำสอง นะคะ อดใจรอแป๊บนึงนะคะเราจะพาไปชม ทุกมุมทุกตารางเมตรของบ้านนะคะอย่างละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราทุกท่านเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอนแรกนะคะก็ ไป ดูเปิดดูที่ซุ้มหน้าโครงการเรานะคะว่า ซุ้มโครงการเราเป็นยังไงนะคะหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วนะคะทุกท่านเข้าจากหลักนะคะ ไปเจอโครงการเราเป็นโครงการแรกนะคะ ซึ่ง ทำเลนะคะซึ่งทำเลอยู่ใกล้สี่แยกก่อสร้างนาทีนะคะเพียง1 นาที การเดินทางนะคะเข้าออกนะคะได้หลายเส้นนะเข้าในเมืองเพียง10 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นทำเลที่เชื่อมนะคะเชื่อมถนนเส้นหลักนะคะเส้นหลัก ได้หลายเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้น317นะคะ เป็นถนนเชื่อมระหว่างดอยสะเก็ด ดอยสะเก็ดนะคะก็คือสามารถเลี้ยวจากสี่แยก แดงนะคะก่อสร้างเลี้ยวขวานะคะก็จะไปทะลุเส้นดอยสะเก็ดนะคะ ไปพะเยานะคะเชียงรายได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องย้อนเข้าไปในวงแหวน3แล้วก็วงแหวน2นะคะ สามารถออกไปได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ตรงสี่แยกก่อสร้างเช่นเดียวกันนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย เราก็จะเจอ1317นะคะ1317เลี้ยวขวานะคะ สี่แยกสันกลางนะคะซึ่งเป็นสี่แยกที่เขากำลังทำ ต่างระดับตอนนี้นะคะก็ จะเสร็จแล้วนะคะถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วจุดนี้ก็จะไม่มีไฟแดงนะคะ เราเลี้ยวซ้ายนะคะ ซ้ายไปนะคะจากสี่แยกสันกลางนะคะเลี้ยวซ้ายไปเราก็จะไปเจอถึงซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะคะก็สามารถออกไป ลำปางลำพูนนะคะหรือว่ากรุงเทพ ได้สบายเป็นใกล้ๆไม่ต้องวน
สวัสดีค่ะสวัสดีทักทาย
ค่ะ
ตอนนี้คือมีป้ายของฟ้าสอบถามว่าขอทราบราคาค่ะวิมาแต่เช้าแล้วเรายังไม่ได้เปิด เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเซอร์นะคะ บ้านของเราค่ะราคาเริ่มต้นที่ 3.68 ล้านเป็นบ้านไทย3นอน3 2จอดรถค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มเป็นแปลงโปรโมชั่นที่ 3.68 ล้านบาทค่ะคุณพี่ เซอร์คะตอนนี้เราทักกันในบ้านฟ้าใช่ไหมคะบอกหัวใจค่ะเดี๋ยวจะมาดูแลคุณพี่เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะตอนนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวทักทายไปก่อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะให
คุณพี่พิมพ์ข้อความ
้
ได้ไหมคะ inbox ของเรานิดนึงได้ไหมคะ นะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะตอนนี้ขออนุญาตเราอยู่ จากกล้องด้วยนะคะตอนนี้ค่ะ
ต้องดูสามช่องทางนะคะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของทักทายกันอีกครั้งค่ะที่กำลังเพิ่งเข้ามาเสียงชัดเจนภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมคะ
ค่ะ
ทักทายกัน เลย เสียงสะดุดในบ้านไหนคะ บ้านฟ้าบ้านฟ้าเดี๋ยวเทสนิดนึงค่ะ
เทสเสียงนิดนึงนะคะ ได้ยินเสียงรถชัดเจนไหมคะได้ยินเสียงคุณนกชัดเจนไหมคะ ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะเพื่อที่ว่าเวลา ไป ลึกนะคะจะได้ชัดแล้วก็จะได้
ในบ้านไหน ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราสักครู่เดียว
เดี๋ยวปิดใหม่
1 2 3 4 5 6 8 9 10
โอเค เสียงชัดไหมคะลองเทสดูก่อนนะคะ
อนุญาตฟังเสียง1 2 3 4 5 9 10
ชัด แล้วนะคะ เมื่อกี้สะดุด สะดุดอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีเรา
เจ๊ก็จะ มาตกคู่
เจ๊ไม่ต้องปิดใช่ไหม
ต้องเป็น
โอเค <laughs> พอดีเสียงมีสะดุดนิดนึง
อันนี้คือถ้าไม่ได้ใช้ไมค์เสียงเป็นยังไงบ้างคะพี่คะ ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์เสียงเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ปิดเสียงของคุณนกเหรอของนกน้อยเหรอ อ๋อ โอเค แล้วเสียงเจ๊โอเคไหมสะดุดไหมคะ เสียงรถจะสะดุดไหมคะ
ลองปิดของเจ๊กันนะ
โอเค
ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์เสียงเป็นยังไงบ้างคะพี่คะ ไม่ได้ใช้ไมค์เสียงเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เจ๊ปิด แล้วเสียงเจ๊โอเคไหมสะดุดไหมคะ สะดุดไหมคะ หรือว่ามันต้องอยู่ของ อันนี้ปิดนะ
ลองใช้ดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพอดีเทสไมค์นิดนึงนะคะพอดีมันมีเสียงสะดุดนะคะมีเสียงสะดุดนิดนึง ค่ะ หรือว่าไม่กัน <laughs> พอดีวันนี้เราตั้ง ไลฟ์แบบว่าตั้ง ก็เลยมีการ test กันนิดนึงนะคะว่ามันจะมีเสียงสะดุดยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอดใจรอแป๊บนะคะ reset เรื่อง ระบบนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไป เยี่ยมชมนะคะตั้งแต่ หน้าซุ้มนะคะหน้าซุ้มโครงการนะคะ ไปจนถึง ใน ตัวบ้านของเรานะคะ ค่ะ โอเค <laughs>
งั้นน้องน้อยไม่ใช้ไม้ละ
<laughs> น้องน้อยต้องใช้เสียง <laughs> ต้องใช้เสียงเอง อ๋อถ้าเฉพาะของเจ๊ได้ยินชัดไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันที่ 13 กันยานะคะ เราอยู่ที่บ้าน Modesta Chiang Mai นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้สี่แยกบ่อสร้างเพียง1 นาทีนะคะ ค่ะ
มันจะมีนิดหน่อย
ตอนนี้นะคะเรา อยู่ในช่วงที่บ้านโมเดสต้าของเรานะคะ เริ่มเป็นชุมชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือโซน1เนี่ยมีลูกค้าเข้าอยู่ ทั้งโซน1โซน2นะคะ โซนที่2ก็มีลูกค้าเข้าอยู่บางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของการก่อสร้างแต่ตอนนี้ก็คือจะเสร็จ 100% แล้วนะคะ ก็คือโซนที่2เนี่ยจะเสร็จอย่างสะอาดเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ก็ประมาณ 15 กันยานี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสะอาดนะคะ แล้วก็มี บ้านเสร็จสมบูรณ์นะคะ พร้อมโอนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ มาดูรายละเอียด detail ว่าทางบ้านโมเดสต้าของเรานะคะ ได้เสิร์ฟวัสดุก่อสร้างอะไรบ้างนะคะ มีอะไรให้บ้างนะคะ ดูได้เลยค่ะ
เข้ามาไม่ยากครับเดี๋ยวต้องกลับไปแก้ตรงนี้
ขออนุญาตบ๊ายบายแล้วก็ขอเข้าใหม่
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ reset ระบบแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียว เพราะว่ามันเสียงมันสะดุด เพราะว่ารถกลัวว่าถ้าจะพาทุกท่านเข้าไปชม แล้วก็มีเสียงสะดุดมันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวรถขอปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมานะคะ
อดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ